กลับมาอยู่กับผมแมทธิวดีนที่ LWC Super Champ วันนี้ครับถึงเวลาของคู่ หก ครับ มวยไทย ห้า ยกของเราครับ ซึ่งในคู่มวยนี้นะฮะมีรางวัลพิเศษครับสำหรับมวยที่ชนะครับ ทางบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนครับ จะมอบเงินรางวัลพิเศษให้ ห้าพัน บาทครับ และผลิตภัณฑ์ตราปุ้มปุ้ย เพื่อส่งเสริมการไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีต่อไปนะฮะสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้มนะจ๊ะ Ladies and gentlemen, now sixth bout this evening will be a five-round Muay Thai battle between fighters from Thailand and Iran. Let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is thirty-two years of age, stands one hundred eighty centimeters tall, with a record of thirty-five fights, thirty wins, and one draw. Fighting out of Family Muay Thai, representing Iran, this is Behzad Reza. เราชมมุมน้ำเงินจากประเทศอิหร่านเบซาเรซา ส่วนคู่ชกของเขาจากมุมแดงอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากกรุงเทพมหานคร สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรชกมาแล้วถึง แปดสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบเก้า และเสมอ สาม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับใจสู้สจเปียกอุทัย from Thailand. Fighting out of the red corner ใจสู้สจเปียกอุทัยนักชกจากโรงเรียนมวยไทยลุมพินีนั่นเองครับ และสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณกฤษดาพลตือ
มาถึงคู่เอกกำหนด ห้ายกนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปอนด์นะครับคัดนักมวยที่ดีที่สุดเพื่อชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับใจสู้สจเป๊กอุทัยจะพบกับเบซาร์เรซ่าจากอิหร่านครับ
รุ่นใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ครับ เรียกว่าเป็นคู่มวยยักษ์ชนยักษ์อีกหนึ่งคู่ครับที่ต้องติดตาม ใจสู้สจเปียกอุทัยครับ หรือว่าใจสู้ทอเทพสุทินคนเดียวกันนะครับ อายุยี่สิบเก้าปีครับ เขตบางเขนกรุงเทพมหานครครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับแปดสิบเอ็ดครั้งชนะห้าสิบเก้าแพ้ยี่สิบเสมอสองครับ นี่คือผลงานของ ทางด้านใจสู้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่แฟนมวย ติดตามเยอะมากๆครับ โอ้ยุคก่อนนี่แม่ ต่อยทีนี่ต้องมีกองเชียร์มาหลายคันรถ ปัจจุบันรับราชการทหารนะครับ ทางด้านใจสู้วันนี้เขาคืนเวทีลุมพินีอีกครั้งหนึ่งครับดูลีลาการไหว้ครูของเขา สวยงามมากๆครับ ส่วนคู่ชกของใจสู้นะครับ นั่นก็คือเบชาร์ดเลซ่าครับ นักชกวัยสามสิบสองปีจากประเทศอิหร่าน ฟิตซ้อมที่ Family มวยไทยยิมครับ สามสิบสองครั้งนะครับ ขออภัยครับสามสิบห้าครั้งครับชนะสามสิบแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเท่ากันเลยครับ ติดตามครับอย่างที่บอกแล้วครับนักชกอิหร่านนี่หมัดหนักแทบทุกคน
สำหรับคู่นี้นะครับนักมวยที่ชนะบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนมอบเงินรางวัลพิเศษ ห้าพัน บาทและผลิตภัณฑ์ตราปุ้มปุ้ยเพื่อส่งเสริมการไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีคนต่อไปนะครับสนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้มครับ เมื่อสักครู่ตอนเปิดตัวมานี่โอ้โหเสียงกรี๊ดกราดนะครับตอนรับใจสู้สจ.เปี๊ยกอุทัยนะครับหันไปดูเนี่ยโอ้โหเป็นเยาวชนนักชกตัวจิ๋วทั้งนั้นแหละครับวันนี้มาเชียร์ใจสู้ครับ
ครับ บ้านเกิดนี่อยู่ ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ สำหรับทางด้านใจสู้คนนี้
ต้องจับตาดูดีๆครับ อย่างที่เรียนไปทุกครั้งนะครับมวยคู่เอกในทุกสัปดาห์นะครับเราก็คัดนักมวยที่ดีที่สุดนะครับเพื่อโอกาสในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในโอกาสต่อไปนะครับ โอ้ยืนนิ่งๆนี่น่ากลัวจริงๆครับ เบซาร์เรซ่า ดูจาก หุ่นนี่ก็โหน่าจะกำปั้นหนักมาแล้วครับโชว์เลยครับเบซาร์เอ้าฮุกซ้ายโอ้ใจสู้หนักกว่าครับไปเลยครับ โอ้โหกระพริบตานี่ไม่ต้องดูเลยครับคู่นี้ หลับครับเบซาร์
โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นครับมองไม่ทันครับ โอ้โหเนี่ยเพิ่งพูดไปยังไม่ทันขาดคำว่านักชกต่างชาตินี่หมัดหนักมาก
ใจสู้หนักกว่าครับ
แต่ แต่โดนซะเองครับ โอ้โหเรียกว่าหมองูตายเพราะงูครับมวยหมัดโดนหมัดน็อกครับ โอ้โห
โอ้นี่ยังไม่ฟื้นเลยนะครับเบซาร์เรซ่าครับ
เรียกว่าสลบเหมือดของแท้ครับแต่ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับเต็มเต็มครับโอ้โห เรียกว่าล้มยักษ์ครับ เวทีสะเทือนครับ กรรมการนี่ไม่ต้องนับเลยนะครับ สลบครับ โอ้โห นี่ครับ ตานี่ค้างเลยครับ ต้องดูอีก แม่เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูอีกนะครับช็อตน็อกของใจสู้ครับ
โอ้โหนกกระจอกนี่ยังไม่ทันตื่นเลยครับ
โอ้ไม่น่าจะถึงยี่สิบวินะพี่บอม
ไม่น่าถึงครับไม่น่าถึง
<laughs> โอ้โห อ่ะนี่ฮะ
ดูกันอีกครั้งนึงครับช้าๆชัดๆครับ แหม่แย่รังแตกันแล้วครับเบซัสเรซ่าครับเข้ามาครับตวัดฮุกซ้ายทีเดียวครับ โอ้โห คอพับร่วงลงไปเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับพบคุณแมทธิวเลยครับ
And ladies and gentlemen, with an unbelievable one-punch finish here, we have our winner by way of knockout in round number one from the red corner, Thailand, ใจสู้ สจเปียกอุทัยครับ โอ้โห สุดจริงๆฮะ จัดเต็มครับ หมัดเดียวอยู่เลยฮะสำหรับนักมวยคนนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับ ช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมามอบรางวัลแน่นอน คู่หกวันนี้นะฮะมีกำหนดชกถึง ห้า ยกครับ แต่ว่ายกเดียวนะฮะหรือว่าหมัดเดียวก็อยู่เลยฮะ ขอไปดูไฮไลท์อีกสักรอบฮะว่าเกิดอะไรขึ้นไป
อ่ะมานับวินาทีกันดูนะครับว่าเท่าไหร่ครับ นี่ครับฮุกซ้ายครับก่อนหน้านี้เบซัสเรซ่าพยายามจะต่อยก่อนนะครับแต่ว่าเจอฮุกซ้ายของใจสู้ครับเต็มๆโอ้โหตวัดปุ๊บเดียวเองครับ
อืมมันเข้าล็อกพอดีครับเข้าจังหวะพอดีครับนี่ครับพักเข้าให้ครับโอ้โหหลับกลางอากาศครับไม่ต้องนับเลยครับกรรมการ เด็ดขาดมากๆครับ ชัยชนะของใจสู้สจเปียกอุทัย
พบคุณแมทธิวเลยครับ
เป็นไฮไลท์ที่สั้นมากนะฮะ <laughs> ต้องดูหลาย ๆ มุมนะครับผมดูให้ครบครับผมและสำหรับการมอบเงินรางวัลพิเศษนะฮะสำหรับนักมวยท่านนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณธำรงชิวชวนาครับ ผู้จัดการฝ่ายขายกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับผม ตัวแทนจากผู้ปุ้ยนะครับผมมอบเงินรางวัลพิเศษให้ผู้ชนะใจสู้สจเปียกอุทัย ห้าพัน บาท ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ